ฟิล์ม ธนภัทรพูดแล้วจริงหรือไม่ข่าวลือละครคู่มิน พีชญาถูกถอดออกจากผัง ลือกันสนั่นว่าเหตุจากพิษข่าวฉาวดิไอคอนกรุ๊ปส่งผลให้ผลงานละครของนางเอกสาวมิน พีชญาและแซมยุรนันท์อย่างเกมรักปาฏิหาริย์ที่กำลังออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อาจจะถูกถอดออกจากผังกระทันหันล่าสุดพระเอกของเรื่องอย่างฟิล์ม ธนภัทรเปิดใจให้สัมภาษณ์ในอีเวนต์ล่าสุดแม้จะไม่ได้พูดตรงๆแต่ก็เปิดเผยในทำนองว่าอาทิตย์หน้าเกมรักปาฏิหาริย์จะยังออกอากาศตามปกติฝากแฟนๆที่ติดตามมาตลอดรอลุ้นได้เลยเพราะเนื้อเรื่องจะสนุกเข้มข้นมากขึ้นแน่นอนส่วนคนที่เพิ่งเริ่มมาติดตามก็สามารถชมย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน วันดี และ Netflix เป็นการยืนยันได้อย่างดีว่าแฟนๆจะได้รับชมละครเรื่องเกมรักปาฏิหาริย์จนถึงตอนจบอย่างแน่นอนค่ะ